แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆสำหรับ เอ-ไทม์ Showbiz ผู้ผลิตคอนเสิร์ตในเครือ เอ-ไทม์ Media จัดงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตแบบล็อตใหญ่ สาม คอนเสิร์ต สาม สไตล์ ถูกใจคอคอนเสิร์ตให้เลือกชมกันอย่างจุใจ อาทิ สี่สิบห้า ปีเจนนิเฟอร์คิม ดี เจ On Stage versus The Star และ หกสองสาม Dance Fever
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงไม่รักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทาง
เปิดงานแถลงข่าวด้วยโชว์เรียกน้ำย่อยจากเจนนิเฟอร์คิม ก่อนพิธีกรจะกล่าวเชิญพี่ชอตสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยา หัวเรือใหญ่ของ เอ-ไทม์ Showbiz พร้อมด้วยตัวแทนศิลปินของแต่ละคอนเสิร์ต ขึ้นมาพูดคุยเกี่ยวกับคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้น เริ่มกันที่คอนเสิร์ตครบรอบ สี่สิบห้า ปีเจนนิเฟอร์คิม เธอมายืนยันที่จะถ่ายทอดเพลงที่เพราะที่สุดในชีวิตตลอดการร้องเพลง สี่สิบห้า ปีของเธอ พร้อมชมคอนเสิร์ตนี้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ค่ะ
ให้หลายๆคนที่ท้อแท้หรืออะไรก็แล้วแต่หรือต้องการความสนุกนะคะมาดูกันมาชมกันดิฉันคิดว่า ทุกครั้งที่เกิดคอนเสิร์ตที่พี่ฉอดทำให้หรือคอนเสิร์ตไหนๆก็แล้วแต่ จะร้องเพลงหรือจะเล่นคอนเสิร์ตนั้นเหมือนกับว่าพรุ่งนี้จะไม่มีชีวิตอยู่แล้ว จะเป็นอย่างนั้นจะเป็นคนที่ทุ่มเทอย่างนั้นมันไม่อยู่แค่คำว่าตกตะกอนพวกเราอยู่ในทีมของคำว่าตกผลึกแล้วอยากมาให้ดูว่าผลึกนั้นมันงดงามขนาดไหน
ตามมาด้วย ดี เจ On Stage versus The Star ที่ปีก่อนยังไม่เข็ดขนดีเจมาโชว์สุดสวิง เล่นจริงฮาจริงยิ่งกว่าเก่า ยกพลมาประทะ The Star ตัวพ่อตัวแม่ของเมืองไทย พร้อมชมคอนเสิร์ตนี้ได้ในวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้ค่ะ
เลยว่าพวกเราทุกคนตื่นเต้นมากพอทราบว่าเจอพี่ๆแต่ละคนดูจากการแต่งตัวของพี่ๆแล้ว
แต่งตัวเป็นยังไงครับช่วยอธิบายด้วยฮะ
มามาเต็มมากพูดเลยว่า
ค่ะโดยเฉพาะพี่บุโกะใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าเราก็ไม่ยอมแพ้แน่นอนค่ะเพราะว่าพวกเราก็เตรียมตัวเต็มที่แต่ละคนที่คัดมาก็ฝีมือฝีปากก็พอจะสู้ได้อยู่เดี๋ยวเราส่งพี่โตโน่ให้พี่บูโกะเลย
อ่า จริงเหรอฮะ
และตอกย้ำความสำเร็จด้วยคอนเสิร์ต หกสองสาม Dance Fever ที่ความสนุกระดับมหากาฬจะกลับมาอีกครั้ง กับเวที Center Stage ใหญ่กว่าเดิมเห็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เพิ่มแขกรับเชิญ Fever แบบฟินเวอร์ สนุกพร้อมกันในวันที่ เก้าถึงสิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ
แต่ว่าเราเราต้องพูดตรงๆว่าจริงๆแล้วงานนี้นี่คือแบบว่า คือตอนตอนแรกตอนซ้อมใหญ่กันอะไรกันเนี่ย พวกเราหันมามองหน้ากันเลยแบบเฮ้ยแบบมันเหนื่อยมันเหนื่อยมากจริงๆแต่พอวันที่เล่นจริงนะพี่มอนไม่รู้พลังมันมาจากไหน
มีความสุขมากๆครับ
คือพอจบรอบแรกก็แบบรอบต่อไปมันเลย
นี่
คือแบบว่าแบบ แบบมันเหมือนแบบว่าโดนบันดาลอะไรมาจากข้างแบบ
จริงๆมันอาจจะเป็นพลังจากคนดูก็ได้นะคะที่เขาส่งมา
มากค่ะมากๆเลยจริงๆ
สำหรับใครที่สนใจจะซื้อบัตร เขาจะจำหน่ายบัตรทั้ง สาม คอนเสิร์ตพร้อมกันในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา หรือคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอทามีเดีย ดอท คอม ค่ะ